เอาละครับโปรไฟล์ขึ้นให้เห็นนะครับคู่นี้ครับชัยนรินทร์กับฟริสบริตันครับ ชัยนรินทร์วัยสิบเก้าปีครับบริตันยี่สิบห้าปีแต่ว่าส่วนสูงครับถือว่าปาดหัวตัวเท่าครับ
งานไว้แล้วนะครับ นี่ครับต้องระวังครับเดินต่อยเลยนะครับ ครับนักมวยจากฟิลิปปินส์เมื่อสักครู่พี่ผาชัยวัชราพรครับ
แม่
เอาครับต้องระวังให้ดีครับดักครับเด็กคนนี้อ้าวครับโดนเหมือนกันครับอ้าวครับหนามยอกกับหนามบงแต่ว่าต้องระวัง
แม่ได้ใจเลยครับชัยนรินทร์ครับ
เอาครับแข้งยาวๆโอ้
โอ้โห
ย ตกเวทีครับ ทับผู้ช่วยตากล้องไปแล้วครับแม่ออกซ้ายหน้าเลยครับ โอ้ยเจอขวาฉกครับแม่ชัยนรินทร์นี่หักศอกซ้ายหน้าครับนี่ครับสกัดการพุ่งเข้ามาของเปียกตั้นนะครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มมีแข้งมาโอ้ย
ไปจะหมุนตัวครับอ้าวครับต้องขยับแล้วครับชัยนรินทร์ต้องระวังครับโอ้ยแรกอย่างนี้ต้องระวังครับลุยแล้วครับเปียกตั้นโอ้โห
ครับ อยู่ที่ชัยนรินทร์แล้วครับ
ดูครับ โอ้โหต่อยครับ บอกเตรียมร่างกายให้แข็งแกร่งครับ อาวุธเยอะๆโอ้ยทีเดียวครับ ตัดซ้ายเข้าลำตัวครับจบเลยครับโอ้โห
โอ้โหบทจะไปก็ไปเลยครับชัยนรินทร์
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับพลังกำปั้นของเปียกตั้นนี่หนักจริงๆครับเด็กคนนี้ ขี่คอไปแล้วครับช้าก่อนครับ จะหมุน กังหันนรกครับต้นยกครับนี่ครับหนึ่งสองสามแล้วต่อยดูครับสปินหมัดครับ อาจจะไม่เข้านะครับแต่ว่าเร็วครับ speed หมัดครับ นี่ครับความถี่ของเขาครับ แม่ต่อยหน้าทนได้ครับชัยนรินทร์ครับแต่ว่าสุดท้ายครับ นี่เขาก็เร่งแล้วครับ เดี๋ยวดูดอกสุดท้ายครับนี่ครับ
โอ้โห อัดไปบริเวณลิ้นปี่เลยครับ ร่วงเลยครับชัยนรินทร์ หายใจไม่ทันครับ
โอ้โห แม่ติดเชือกพอดีครับ ยังไม่ทันเกร็งกล้ามเนื้อครับเจาะเดียวครับ ยังกระเฉาะมะพร้าวครับ โอ้โหอ้าปากเลยครับมั่นใจตัวเองครับ เป่าบอยไม่นับแล้วครับเห็นช้าก่อนครับ จะหมุน กังหันนรกครับต้นยกครับนี่ครับหนึ่งสองสามแล้วต่อยดูครับสปินหมัดครับ อาจจะไม่เข้านะครับแต่ว่าเร็วครับ speed หมัดครับ นี่ครับความถี่ของเขาครับ แม่ต่อยหน้าทนได้ครับชัยนรินทร์ครับแต่ว่าสุดท้ายครับ นี่เขาก็เร่งแล้วครับ เดี๋ยวดูดอกสุดท้ายครับนี่ครับ
โอ้โห อัดไปบริเวณลิ้นปี่เลยครับ ร่วงเลยครับชัยนรินทร์ หายใจไม่ทันครับ
โอ้โห แม่ติดเชือกพอดีครับ ยังไม่ทันเกร็งกล้ามเนื้อครับเจาะเดียวครับ ยังกระเฉาะมะพร้าวครับ โอ้โหอ้าปากเลยครับมั่นใจตัวเองครับ เป่าบอยไม่นับแล้วครับเห็นอาการครับ หนักจริงๆครับเด็กคนนี้เอาใครหารกล้ามาเลยครับ
ฟริตเบียตัน from Philippines โอ้โห ครบเครื่องจริงครับ ฟริตเบียกตันครับศิษย์เอกของแมนนี่ปาเกียวครับหมัดคม